แล้วถามเฮียหนึ่งเลยครับเรื่องของกาลครั้งหนึ่งไฟต์จับฉลากวันไหนครับ
พรุ่งนี้ผมไปดูที่ไปดูราชดำเนินไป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 ดูสถานที่จับฉลาก
อ๋อนึกว่าต่อย
ไม่ไม่ไม่ต่อยเดือนหน้า
ครับ
ต่อยเดือนหน้าเนี่ยหลังสิบห้าเพราะว่าเผื่อเขาจะเข้าสนาม
อาจคือจัด
คือเขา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 จะต้องปลดล็อกทุกสิบห้าวันใช่ไหม สิ้นเดือนเนี่ยเขาจะปลด สิบห้าเนี่ยเขาจะปลด
ครับ
และสิ้นเดือนเนี่ยเขาจะปลดอีกรอบนึง และสิบห้าวันเขาต้องดูสิบห้าพฤศจิกาเราจะเราจะต่อยวันแรกเนี่ยหลัง ผมไม่แน่ใจว่าวันพุธอ่ะหลัง หลังสิบห้าพฤศจิกาตรงวันพุธแรกที่หลังสิบห้าพฤศจิกาตรงวันตรงวันไหนเดี๋ยวแป๊บนึง วันที่สิบเจ็ด
ครับ
วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาวันน่าจะไฟแรกรอบรอบ รอบแปดไม่ใช่รอบแปดรอบคัดเลือกจะมีจะมีสี่สี่คนที่ต้องเจอกันก่อน
ครับ อืม แล้วสรุปแล้วไปสนามไหนครับพี่หนึ่งครับ
ถ้า คือถ้าเขาให้ถ้าเขาให้คนเข้าสนามผมไปราชดำเนิน
ครับ
ผมคุยกันทั้งสองที่แล้ว บอกว่าถ้าคนถ้าเกิดว่าไม่มีคนเข้าสนามผมขอมาที่ตะวันนาเพราะผมจัดการง่ายแต่ว่านัดชิงจะไปแล้วผมจะทำเป็น Road to เหมือน
อ่า
เหมือนเหมือน เอฟ เอ ครับ Road to Wembley อะไรเงี้ย
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามีคนเข้าสนามก็ไปราชดำเนินเลยเพราะว่ามันจุคนได้เยอะกว่าอะไรเงี้ย
ครับอ่า
คือก็ไป ก็พูดก็พูดเล่นๆว่าก็ไปคัตเตอร์กันที่นู่นเลยอ่ะ
ครับ <laughs>
พูดซะเสียวเลย คัตเตอร์
เออแต่ก็เราก็ต้องทำมาตรการให้เข้มงวด
ใช่ใช่ก็ต้องทำแผนส่งอะนะคิดว่านะต้องทำแผนส่งอะไรเงี้ย
แต่ว่าถึงตอนนั้นก็อาจจะคนเข้าดูได้แล้ว
คิดว่านะหวังไว้หวังไว้หวังไว้สักสามสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าสามสิบราชดำเนินจุได้เท่าไหร่ หมื่น
หลายพันนะห้าพันได้ไหม
ประมาณ
ห้าพันตีห้าพันนะ
ห้าพัน ตีห้าพันครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็สองสองพันห้า ถ้าเกิดว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็พันกว่า
ครับ
ก็ก็ยังดี
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าตะวันนาเนี่ยเขาอยู่ได้ประมาณพัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่า
ครับ
มวยนี้น่าจะน่าจะแฟนคลับเขาเยอะอยู่อะไรเงี้ย
ครับกระแสเป็นไงบ้างครับที่หนึ่งครับตอนนี้กาลครั้งหนึ่งไฟต์
ก็เห็นเอ็นมีเลทเปิดแชมป์ไม่แชมป์อะไรกันแล้วนะผมก็เห็น
ฉุยใต้ฉุยใต้มาแรงมากพี่
ใช่
มีคนถามว่าฉุยใต้ต่อยเมื่อไหร่
มันต้องจับฉลากครับแต่พรุ่งนี้ผมไปผมไปไล่ดำเนินไปพี่ป๋องอะไรพวกนี้ไปดูที่ว่า ว่าจะทำเป็น backdrop อยู่ตรงไหนเวลามันจับฉลาก อะไรเงี้ยเป็น backdrop ว่าอาจจะต้องทำ
ครับ
backdrop ที่แบบ เหมือนเหมือนฟุตบอลอ่ะพอจับมาแล้วคนนี้เจอใครวันที่เท่าไหร่แบบ ขึ้นป้ายอะไรประมาณนั้นนะคิดว่างั้น
อ่า
แต่เริ่มไฟต์แรกประมาณเจ็ด เจ็ดพฤศจิกายนนะพี่
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดพฤศจิกา
สิบเจ็ด
ใช้เวลาแข่งขันกี่เดือนนะครับ
ถ้าตามตามกำหนดแล้วสิ้นนัดชิงเนี่ย ยี่สิบสองพฤศจิกายนยี่สิบสองธันวา
ประมาณเดือน
ก่อนก่อนปีใหม่อ่ะ คือมันจะ คือมันจะมีมันจะมีรอบรอบวันแรกแล้ววันวันที่สองเนี่ยคือเหลือแปดคนเนี่ยสี่คู่เลย แล้วอย่างนั้นว่าเว้นสัปดาห์นึงก็เป็นรอบรองเว้นสัปดาห์นึงก็เป็นรอบชิงอะไรเงี้ย
ก็เป็น ดาห์สัปดาห์ไป
ใช่เพราะว่าจะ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 ทุกสัปดาห์มันไม่ได้ไงมวยมัน มันจะมีมันจะมีเรื่องเรื่องการ ได้เปรียบเสียเปรียบกันอะไรเงี้ย
มันมีแบบนี้ไหมพี่ถ้าเกิดว่านักมวยบางคนถ้าเกิดเขาไม่พร้อมเขาป่วยเขาอะไรเงี้ยมันจะมีตัวสำรอง
เอ่อจริงๆที่ทำไว้สิบคนเนี่ยเผื่อสำรองตรงนี้อยู่แล้วแต่ผมคิดว่า
ตลอดสอง
เขาไม่ได้เป็นนักมวยอาชีพ ถ้าถึงขนาดว่าไม่เข้าโรงพยาบาลกันแบบไข้ขึ้นสามเก้าอะไรเขาคงต่อยอะนะ คือเขาไม่ได้เขาไม่ได้อัดแบบนักมวยอาชีพที่แบบ เอ้ยต่อยไม่ได้เลยเลยใช่ไหมมันไม่มันไม่อย่างนั้นคิดว่านะ
อ่ารางวัลก็ยังเยอะเหมือนเดิม
ก็ตามที่นั้นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่พวกนี้เขาเป็นยูทูบเบอร์แล้วเรื่องรางวัลผมว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นประเด็นหลักเขานะ
เป็นการกุศลไป
การกุศลไปเพราะเพราะว่า
ครับ
เขาเขาเป็นยูทูบเบอร์เขาเขาหาตังค์ได้แล้วไงตอนนี้อะไรเงี้ย ก็ก็เหลือรอแต่พรุ่งนี้ไปดูที่แต่ว่าวันที่ยี่สิบอะจับฉลาก
ครับ
ยี่สิบนี้จับฉลาก
ครับ
อ่าช่องทางการรับชมหน่อยพี่
ก็อาจจะเป็น อาจจะเป็นเฟซเฟซบุ๊กหรือ YouTube ดูก่อนนะจริงๆจะให้ดูใน ใน อาร์ ทู บี แต่กลัวพังเพราะคนน่าจะเข้าเยอะ
อ้าวแล้วก็ทดลองที่บุรีรัมย์มาแล้ว
มันก็ทดลองได้แต่มันได้มันได้ในในในมุมในมุมมุมหนึ่ง ผมคิดว่าคนจะดูเป็นแสนอ่ะ
ครับ
ผมคิดว่ามันคงถามว่าผมรองรับได้ไหมแต่ผมกลัวว่าจังหวะมันมันพังขึ้นมาแล้ววันนั้นแล้วมันจะ มันจะไม่ไม่ดีอะไรเงี้ย
ครับ
มันมันดูมันดูมันมันมันจะเป็น มันจะเป็น อะไรที่ ไอคนดูมันเป็นใหญ่แบบมากเกินมากที่เราคิดไว้ถามว่าเรารองรับไม่ได้ไหมเราลองอาจจะเป็นสองช่องทาง แต่ว่า ถ้าใน YouTube มันไม่พังแน่
ครับ
อะไรเงี้ยประมาณนั้นไง
อ่าโอเคครับ
คือกลัวว่าเขาจะด่าเราทำหลังเพราะว่าคนก็อยากดูไงแล้วเราเกิดไปพังวันนั้นมันไม่ได้ไงอะไรเงี้ย
อ่า
อาร์ ทู บี ตอนนี้ก็ปรับปรุงไปเรื่อย
มันก็เราคิดว่ามันโอเคผมก็คิดว่าโอเคขึ้นแล้วกว่าเดิมนะแต่เพียงแต่ว่าของของแบบนี้มันมันต้องใช้ระยะเวลาต้องใช้เวลาระยะเวลา
ครับผม
ๆโอเคครับ
โอเคครับ
ได้ครับได้ครับครับ